เรามาดูถั่วงอกที่เพาะไว้กัน 5-6 วันได้มั้ง ดู ถั่วงอกแพทเพาะไว้ เดี๋ยวเราก็เอามาเทเอาไปแช่น้ำ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำนะ ไม่ติดนะ เดี๋ยวแพทจะให้ดูว่ามันไม่ติด ไม่ติดหรอก เพราะ paper towel มันหนา กระดาษมันหนา แพทจะเอาทิ้ง เอากระดาษทิ้ง เอากระดาษทิ้งนะ เทน้ำออก เอาลงมา ลองน้ำ เห็นไหมถั่วงอกแพท สองชั้น ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่ง เอาผ้าออก เอากระดาษออก ก็เป็นแบบนี้ ได้สองชั้นเลย เดี๋ยวเทน้ำ เดี๋ยวน้ำ ก็ใส่น้ำ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันไม่ติด เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันไม่ติด เห็นกันไหมเห็น แล้วก็จะเทใส่ลงไปเลย เห็นไหมว่ามันไม่ติด ไม่ติด เห็นไหม ไม่สกปรกหรอก กระดาษ paper towel มันหนา มันไม่ยุ่ยออกมาหรอก ถ้ากระดาษทิชชู่นะ มันจะอาจจะยุ่ยออกมา อันนี้กระดาษนี่มันหนา ไม่มียุ่ย ถั่วงอกเราก็ได้กินแล้ว กินกับ ใส่ก๋วยเตี๋ยว กินกับขนมจีนนะ ถั่วงอกเพาะเองนี่มันจะอร่อยกว่าซื้อ มันจะมันกว่ากันเห็นไหม มันยังเป็นกระดาษอยู่เลย มันไม่ยุ่ย paper towel มันจะไม่ยุ่ยอ่ะ อันนี้ขั้นที่สอง อันนี้ขั้นที่สองนะจะเห็นกันไหม นี่ ก็เทใส่ไปโลด เห็นไหม หลุดดีจะตาย ไม่มียุ่ยติดหรอกกระดาษ สะอาดปลอดภัยหายห่วง ไม่มีเศษกระดาษยุ่ยออกมา ไม่มีเศษกระดาษยุ่ย เสียดาย เอาให้หมด ถั่วถุงหนึ่งนะเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่สักหน่อย เปิดน้ำใส่ ให้ท่วมๆ ขยับกล้องมานะ จะได้เห็น เราแช่น้ำไว้สักพักก่อน เดี๋ยวค่อยมา เอาเปลือกมันออก ปลูกถั่วงอกกินเองนี่มัน เป็นไงรู้ป่ะ มันเบื่อตอนไหนรู้ป่ะ ตอนเอาเปลือกออกนี่แหละ ไอ้เปลือกเขียวๆมันเนี่ย จะบอกเลยว่ามันเอาออกยากมาก ให้มันนอนก่อน ถั่วงอกเรา เป็นไงถั่วงอกเราใช้ได้ไหม ใส่น้ำไม่เยอะ เวลานั้นมันจะได้เอาออกง่ายๆเปลือกมันอะ น้ำน้อยเอาออกยาก น้ำไปเยอะๆเลย ลำบากตอนเอาเปลือกออกนี่แหละ ไม่ลำบากตอนไหนหรอก พอละ เราก็ต้อง เลือกเอาเปลือกมันออกนะ ต้องขยันหน่อยอะ เปลือกเขียวๆมันอะ ต้องเอาออกให้หมด และแล้วเราก็ได้ถั่วงอกสวยๆมาแล้ว เห็นไหม แจ่มๆสวยๆเดี๋ยวให้ดู ถั่วงอกแพทปลูก ก็ต้องเลือกเอา เปลือกเขียวๆมันออก เนี่ย ที่มันลอยอยู่เนี่ย เนี่ย เอาออก เดี๋ยวรอให้มันนอนก้นเนี่ย มันก็จะหล่นแล้วก็คงจะเอาออกง่าย แช่ไว้สักพักหนึ่งก็คงจะเอาออกง่าย ถั่วงอกอัน สวยๆตะลอนตา แล้วก็เสร็จแล้ว ไปแล้วเพื่อนๆ เรามาน่ะนั่นนี่แหละ ถั่วงอกแพท ปลูกกินเองอร่อย อร่อยมาก เอามุมไหนดีล่ะ โอเคได้ละ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย